ว่ายน้ำที่ได้รับมาตรฐานที่มีมาตรฐานอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของผู้ดีก็มีแต่ว่าสิ่งที่ขาดแคลนก็มีนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่า ในเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมี สนับสนุนเนี่ยเรื่องการ
ต่างๆในการ มอบรางวัลนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ครั้งที่4นะครับที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ พระองค์ท่านเนี่ยได้รับเหรียญทอง
สิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับ กับระหว่างการกีฬา
จังหวัดบุรีรัมย์ ลงนามบันทึกข้อตกลง ขอเรียนเชิญครับ
มองกล้องครับ สักครู่นะครับ
นะครับ ขอบคุณทั้ง 6 ท่านนะครับ ก็ถือว่า วันนี้
ครับถือท่านถือขึ้นถือขึ้นเลยนะครับโอเคครับ ขออนุญาตมองกล้องนะครับ
พยานในการ
ขออนุญาตมองกล้องก่อนนะครับ
ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
1 2 3 ครับมองกล้องครับ
ในวันนี้นะครับ
พร้อมนะครับขออนุญาตครับ1 2 3ครับมองกล้องครับ
ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเองเนี่ยนะครับก็มี งบประมาณเกี่ยวกับเรื่องของการ เสริมสร้าง สมรรถนะให้กับนักกีฬาผู้สนใจที่ออกกำลังกายและก็ผู้สูงอายุนะครับรวมถึงผู้พิการนะครับให้มีศักยภาพในเรื่องของ และความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ จึงได้จัดสรรงบประมาณมาก่อสร้างอาคารวิทยาศาสตร์หลังนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ จัดหาวัสดุ ต่างๆและว่าเครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับให้กับทาง สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ได้มีการ ให้บริการสำหรับ เยาวชนประชาชนนักเรียนนักศึกษาและก็ ผู้สูงอายุรวมถึงผู้พิการนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์ให้หลากหลายมากขึ้นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับวันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านได้ ให้ความกรุณากับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับในเรื่องของการที่จะจัดจ้าง เจ้าหน้าที่หรือนักวิทยาศาสตร์หรือนักกายภาพนะครับสิ่งต่างๆที่จะต้องมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเนี่ยนะครับมาดูแลแล้วก็มาช่วยแนะนำนะครับรวมถึง การบำรุงรักษาเครื่องไม้เครื่องมือให้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้ดีสม่ำเสมอต่อไปครับ
ว่ากลับไปเนี่ยจะมีการนำแนวคิดเรื่องของการพัฒนากีฬาประเภทต่างๆให้เหมาะสมกับบริบทของท้องถิ่นด้วยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่การกีฬาจะต้องมองก็คือเรื่องของความเหมาะสม ในทุกภูมิภาคนะครับเพราะว่าในส่วนของท้องถิ่นต่างๆเนี่ย มีการส่งเสริมและมีการความถนัดในการเล่นกีฬาเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับคือปกติแล้วเนี่ยเราจะจัดสรร ในการพัฒนาในภาคบังคับซะมากกว่าแต่สุดต่อไปเนี้ยนะครับเราจะมองถึงศักยภาพของตัวนักกีฬาก่อน ตัวของจังหวัดด้วยความพร้อมของจังหวัดความพร้อมของผู้ให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นต้องเกิดขึ้นจากภูมิภาคก่อน แล้วการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะดำเนินการให้การสนับสนุนหลังจากที่เด็กหรือนักกีฬา ค่อยๆที่จะขยับพัฒนาขึ้นไปแล้วก็ประสบผลสำเร็จในอนาคตต่อไปครับ
ที่ดีของประเทศเลยนะครับ ทั้งของประเทศเราซึ่ง จาก ที่ท่านรอง ว่าการ ได้บอกมานะครับว่าเรา เป็นการเริ่มต้นในการเซ็น MOU เป็นที่แรกของประเทศไทยและที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เพราะว่าในจังหวัดบุรีรัมย์เราเองเนี่ย ถือว่าเป็นเมืองสปอร์ตนะครับ จะเป็นเมืองที่ ให้ความสนับสนุนด้านการกีฬา ทุกภาคส่วนนะทุก อย่างนะที่เป็นกีฬานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวย ไม่ว่าจะเป็น กีฬาทางเรียบการปั่นจักรยาน หรือไม่การวิ่งมาราธอน ตัวบุรีรัมย์เองก็จัดมาราธอนมาทุกปีนะครับ ทุกอย่างของบุรีรัมย์เป็น มาตรฐานนะฮะเป็นมาตรฐานของโลกนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ ทำให้ประชาชน และก็ การขับเคลื่อนเมืองของเราเนี่ยเจริญด้วยกีฬานะครับ